สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันถึงวิธีการตั้งราคาขาย ในรูปแบบของเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะว่าหลายคนตอนนี้เพิ่งจะมาเริ่มทำการค้าขายนะครับทำสินค้าทำอาหารไปฝากขายตามร้านต่างๆ แล้วทางร้านอาจจะขอหักเปอร์เซ็นต์คุณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์บ้าง สามสิบเปอร์เซ็นต์บ้าง อันนี้แล้วแต่ข้อตกลงกันแล้วแต่ประเภทสินค้านะครับ แล้วคุณไม่รู้ว่าคุณจะต้องตั้งราคาไหน เพื่อที่จะให้ได้เงินหลังจากที่หักเปอร์เซ็นต์ไปแล้วตามที่ต้องการ ผมได้ทำสูตรสำเร็จมาให้เรียบร้อยแล้วอย่างง่ายๆนะครับ วิธีคือจำนวนเงินที่คุณต้องการเติมศูนย์ สองใบนะครับ ก็คือ ศูนย์ ศูนย์ หารด้วยร้อยลบด้วยเปอร์เซ็นต์ที่ทางร้านต้องการ อาทิเช่น ถ้าเกิดสมมุติว่าทางร้านต้องการหัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คุณก็เอาร้อยลบยี่สิบ ก็คือหารด้วย แปดสิบ หรือทางร้านต้องการขอหัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ คุณก็เอาจำนวนเงินที่คุณต้องการ หารด้วยร้อยลบสามสิบ ก็คือหารด้วย เจ็ดสิบ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ มาดูตัวอย่างกันแล้วกันนะครับ อย่างเช่นสมมุติว่าคุณทำสินค้าขึ้นมาแล้วบวกกำไรที่คุณต้องการเรียบร้อยแล้ว คุณต้องการเงิน หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท ไปฝากขายที่ร้านซึ่งเขาขอหักคุณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คุณต้องตั้งราคาอย่างนี้ครับ เอา หนึ่งร้อยสี่สิบ เติม ศูนย์ ศูนย์ หารด้วย แปดสิบ นะครับ มันจะเท่ากับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นั่นหมายความว่าคุณต้องตั้งราคาขายไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาท นะครับ หลังจากที่หัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว คุณจึงจะได้เงินไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ หรืออีกสักตัวอย่างหนึ่ง ถ้าคุณมีสินค้าตัวหนึ่ง มีต้นทุนบวกกำไรที่ต้องการแล้ว อยากได้เงิน แปดสิบห้า บาท ไปฝากขายในร้านที่เขาขอหักคุณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คุณก็เอา แปดสิบห้า เติม ศูนย์ ศูนย์ หารด้วย เจ็ดสิบ นะครับ มันจะเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสี่สาม นั่นหมายความว่าคุณต้องตั้งราคาขายไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสี่สาม บาทนะครับ หลังจากที่ทางร้านหัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว คุณจึงจะได้เงินไม่ต่ำกว่า แปดสิบห้า บาทเป็นต้นนะครับ นี่คือวิธีการในการตั้งราคาหลังหักเปอร์เซ็นต์ ส่วนกรณีที่คุณทำสินค้าขึ้นมา แล้วมีคนอยากจะซื้อของคุณไปขายนะครับ ก็คือมาขอซื้อในราคาส่งนะครับ แล้วก็มาต่อรองกันว่าไอ้ขอลดแค่นั้นแค่นี้เปอร์เซ็นต์ แล้วจริงๆคุณรู้ไหมว่าคุณลดไปแล้วคุณขาดทุนหรือเปล่านะครับ ว่าลดได้กี่เปอร์เซ็นต์กันแน่ สินค้าคุณกำไรกี่เปอร์เซ็นต์กันแน่ อันนี้เดี๋ยวเราไปคุยกันใน อี พี หน้านะครับสำหรับผู้ที่สนใจเรื่องราวที่เป็นประโยชน์แบบนี้ ฝากกดติดตามนะครับ แล้วผมจะพยายามจะค่อยๆมาเล่าในแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องให้คุณได้รับรู้กัน หรือกดคอมเมนต์มาก็ได้ครับว่าคุณอยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับการค้าขายนะครับ ถ้าผมรู้ผมก็จะมาอธิบายให้ฟังในโอกาสต่อไปครับ สวัสดีครับ